ทีนี้ไม่น่าจะพอ นะครับ
ตอนนี้ค่อยชั่วแล้วอากาศเย็นลงหน่อย พอพอเย็นลง
วันนี้พี่น้อง วันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจาก ศิลปินนะครับ นักร้องนักแสดงจากหลายๆค่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามนะครับ สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด ศิลปินจาก True ครับ ศิลปินจาก Modern Nine ที วี จากทาง จี เอ็ม เอ็ม รวมไปถึงจาก Polyplus ด้วยนะครับ ศิลปินจาก Music Move ครับ รวมไปถึง เค พี เอ็น เรียกได้ว่าเป็นการร่วมมือร่วมใจอย่างแท้จริงนะครับ ไม่มีค่ายไม่มีเครือข่าย เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่สื่อมวลชนหลายๆท่านจะได้ร่วมกัน ประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ และแน่นอนครับกิจกรรมดีๆวันนี้ก็เริ่มต้นณวันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม นะครับ และย้ำเรื่องการทำดีกันอีกครั้งนะครับดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันหนึ่งศูนย์ศูนย์ ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ เพียงเท่านี้ท่านก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการ ร่วมกันสร้าง อาคาร นวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษาครับ ขอขอบคุณสื่อมวลชนอีกครั้งนะครับเป็นอย่างมากในการที่ร่วมกันเผยแพร่กิจกรรมดีๆโครงการทำดีได้ด้วยปลายนิ้วนะครับ เน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับ ทำดีได้ด้วยปลายนิ้วครับเพียงกดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจัน หนึ่งศูนย์ศูนย์ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ แล้วเพียงแค่รอ ข้อความตอบกลับนะครับ ท่านก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการ ศิริราชนั้นก็อยู่มา ยาวนานมากนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปี เพื่อดูแลสุขภาพของคนไทย และศิริราชก็จะยังอยู่ต่อไปนะครับ กิจกรรมดีๆของเรานะครับเราก็แยกย่อยได้ที่ลานพาร์ค Paragon แห่งนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมสอยดาวนะครับ ของรางวัลก็มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบัตรรับประทานอาหารบนเรือเจ้าพระยาครูซ มีผลิตภัณฑ์จากนีเวีย ผลิตภัณฑ์จากเครื่องดื่มกระทิงแดง รวมไปถึงผลิตภัณฑ์แต่งผมจากโลแลนด์ นะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักอย่างน้องอุ่นใจนะครับ แล้วก็ยังมีรางวัลอีกมากมาย กิจกรรมดีๆมีทุกวันนะครับ สอยดาวไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้รางวัลนะครับมีรางวัลให้หมดแหละครับ ขอขอบคุณศิลปินนักร้องนักแสดงจากทุกค่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ลำดับต่อไปครับ เมื่อมีศิลปินมากันเยอะขนาดนี้แน่นอนว่า หลายๆคนก็มีผลงานเยอะแยะเลยนะครับตอนนี้ใครทำอะไรยังไงกันบ้างเราก็ โอ้โห มันเยอะจริงๆเยอะมาก ผมอยู่คนเดียวสัมภาษณ์คงจะไม่หวาดไม่ไหว ขอขอบคุณนายแพทย์ทั้งสี่ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านคณบดีอาจารย์นฤทธิ์รวมไปถึงท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วิสิตนะครับรวมไปถึงรองศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาตินะครับจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลครับ